ตอนนี้เราสองคนกำลังเตรียมตัว จะไปโกรกอีดก
น้ำใสมาก
น้ำใสมากเลย ใช่ไหม
This is a part of the root.
เอาไปยัง
This is the part of the roots to make this tree strong.
อุ้ยต้นมะเร็งเลยต้องเป็นต้นยางยักษ์
Champagne mushroom, very famous here. Look at the color.
ถ้าเราหงายท้องลงไปมันคงเท่มากเลยนะป้าสี อันเนี้ยเป็นกาฝากที่น่ากลัวมากเลย มันคงรัดต้นไม้ใหญ่ตายไปเรียบร้อยแล้ว
กาฝากเพชฌฆาต
กาฝากเพชฌฆาตน่ากลัวมาก
มันรัดจนต้นไม้ตรงกลางตายนะคะแล้วมันก็
แล้วมันคงย่อยสลายไปแล้ว
สูง
เรา เดินบุกมาถึงน้ำตก ชั้น2เขาบอกว่าชั้น2ระยะทางทั้งหมด 2.89 กิโล แล้วเราก็ กินน้ำเย็นๆกัน เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ ว้า เรามาถึงน้ำตกชั้น5แล้ว
ไรเดอร์
เรียกว่าสไลเดอร์
ตอนนี้เรามาถึงจุดสูงสุดของน้ำตก โตกอีโดกแล้วนะคะ
เรา เราสองคนพิชิตน้ำตกโกรกอีดกจนได้ สำหรับ วัยปูนนี้ เหนื่อยชิบหายเลยเหมือนกัน
ตรงนี้เขาบอกว่าสูง 300 เมตร เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในเขตเขาใหญ่
อ่ะ
โอ้ความดันต่ำ
ใช่
เราคิดว่าสูงถ่ายไว้
ใช่ บวมเลย แล้วเราก็เอามา แบบนี้ แล้วก็ ลองกินดู
อร่อยไหม
ตาย นั่งพัก ระหว่างทาง เหนื่อยมาก ขาลงตะคริวกินขาหัว เหมือนโดน
โรคพิพาย
เดินมาตั้ง GPS บอกว่า 13.97 กิโลแล้วอ่ะ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อย จะหมดแรงแล้ว
ช้างมา ชิมแล้วหรือเปล่าเนี่ยระดับงาช้างพอดีเลย
เราก็ เดินจนจบทริปโกรกอีดก ไปแป๊บบรรยายสิ
ตรงนี้เป็นลำธารแรกที่เราข้ามน้ำมานะคะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงกว่าค่ะ
6 ชั่วโมง3 นาที 41 วินาทีระยะทางในนาฬิกาก็คือ 15.13 กิโล
ดูมันเวอร์นะรู้สึกมันไม่ได้เดินขนาดนั้น
ไม่รู้เยอะหรือเปล่านะแต่มันก็
แต่เราไม่ได้ฉี่เลยค่ะเราอั้นฉี่กัน
เหนื่อยมากเลย เฮ้
ของโลกแห่งความจริง
บ๊ายบาย